พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ดำเนินชีวิตในความสว่าง สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการพระคำนำชีวิตอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้พระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันนะครับ ก็อยู่ในพระธรรมเอเฟซัส วันนี้เราจะศึกษากันต่อในบทที่5นะครับในวรรคต่อไปตั้งแต่ข้อ8จนถึงข้อที่20นะครับซึ่งพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้ อาจารย์เปาโลได้สอนเน้นย้ำอยู่ที่การดำเนินชีวิตดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนแปลงการพิจารณาดูตัวของผู้เชื่อนะครับว่าผู้เชื่อทั้งหลายนั้นเป็นความสว่าง เป็นลูกของความสว่างเป็นคนของความสว่าง และทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จำเป็นที่จะต้องสำแดงออกและทุกคนก็จะมองเห็นชัดเจนนะครับซึ่งมีความแตกต่างมีความขัดแย้งกับความมืดโดยสิ้นเชิงนะครับซึ่งก่อนหน้านี้อาจารย์เปาโลก็ได้สอนถึงเรื่องวิธีการดำเนินชีวิตในการสำแดงความรักในการที่จะรู้จักให้ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านั้นสำแดงออกมาเพื่อให้พี่น้องของเรานั้นได้มีความรักและก็เติบโตเสริมสร้างซึ่งกันและกันเป็นกายเดียวกันในพระเยซูคริสต์นะครับและมาถึงตอนนี้อาจารย์เปาโลก็เริ่มต้นเน้นเรื่องราวที่จะให้พวกเขามองเห็นว่าการอยู่ร่วมกันนั้นเมื่อเข้มแข็งเติบโตแล้วก็จะต้องทำให้คนอื่นคนภายนอกหรืออาจจะเป็นถึงขนาดว่าคนที่อยู่ที่ไกลได้ยินกิตติศัพท์มองเห็นความสว่างนั้นได้ก็คงจะเป็นเรื่องราวที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับซึ่งพระเยซูคริสต์เองพระองค์ก็ได้พูดได้ตรัสเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันว่าพระองค์นั้นทรงเป็นความสว่างของโลกนะครับและนอกจากนี้ก็ยังมีพยานมากมายที่ยืนยันถึงเรื่องการที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงตรัสแบบนั้นนะครับในพระธรรมยอห์นบทที่8ข้อ12นะครับได้ยกคำตรัสของพระเยซูออกมากล่าวอย่างนี้นะครับว่า อีกครั้งหนึ่งพระเยซูตรัสกับเขาทั้งหลายว่า เราเป็นความสว่างของโลก ผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืดแต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต แน่นอนครับคุณผู้ฟังครับถ้าพระเยซูคริสต์เป็นความสว่างดังนั้นเราทั้งหลายผู้ที่เชื่อศรัทธาในพระองค์สาวกของพระองค์ผู้ที่ได้รับการช่วยให้รอดรับการไถ่โดยพระโลหิตโดยความรักของพระองค์โดยชีวิตของพระองค์นั้นก็จะต้องแน่นอนครับมีอิทธิพลได้รับสง่าราศีและจะเป็นความสว่างเหมือนพระเยซูด้วยซึ่งเมื่อพระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์พระองค์ก็ประทานสิทธิอำนาจให้กับพวกเราทั้งหลายที่เราจะส่องสว่างให้ผู้คนได้เห็นว่าเราเป็นสาวกของพระองค์แล้ว เขาก็จะยกย่องสรรเสริญพระนามพระบิดาเจ้าเพราะการกระทำเพราะความประพฤติของเราทั้งหลายที่มีความชัดเจนและมีความสว่างนั่นเองนะครับอีกตอนหนึ่งในพระธรรมยอห์นบทที่9ข้อ5ได้ตรัสดังนี้นะครับว่า ตราบใดที่เรายังอยู่ในโลกเราเป็นความสว่างของโลก นี่เป็นพระดำรัสของพระเยซูนะครับพระองค์ยืนยันชัดเจนว่าพระองค์ทรงเป็นความสว่างของโลกแน่นอนครับอาจารย์เปาโลน่าจะเล็งถึงเหตุการณ์เหล่านี้เล็งถึงพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้จึงเอามาเน้นย้ำให้พี่น้องที่เอเฟซัสได้ปรับเปลี่ยนทัศนคติว่าพวกเขานั้นก็เป็นความสว่างเช่นเดียวกันนะครับและยังมีพระคำของพระเจ้าอีก 2-3 ตอนที่ได้กล่าวถึงความสว่างเอาไว้นะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้เพื่อเป็นการเตรียมจิตใจของเราทั้งหลายครับก่อนที่จะเข้าไปศึกษาในเนื้อหาของพระธรรมเอเฟซัสในบทที่5ตอนที่เราจะศึกษาด้วยกันวันนี้ครับ พระธรรมตอนแรกมาจากพระธรรมยอห์นบทที่1ครับข้อที่4กับข้อที่5ท่านยอห์นได้บันทึกเอาไว้ดังนี้นะครับว่า พระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิตและชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ ความสว่างส่องเข้ามาในความมืดและความมืดหาได้ชนะความสว่างไม่ และอีกตอนหนึ่งครับจากข้อที่7จนถึงข้อที่9ได้บันทึกว่า ท่านมาเพื่อเป็นสักขีพยานเพื่อเป็นพยานให้แก่ความสว่างนั้นเพื่อคนทั้งปวงจะได้มีความเชื่อเพราะท่าน ท่านไม่ใช่ความสว่างนั้น แต่ท่านมาเพื่อเป็นพยานให้แก่ความสว่างนั้น ความสว่างที่แท้ ทำให้มนุษย์ทุกคนเห็นความจริงนั้นได้ แม้ขณะนั้นกำลังเข้ามาในโลก คุณผู้ฟังครับทีนี้เราลองมาดูอีกตอนหนึ่งครับซึ่งตอนนี้ค่อนข้างจะชัดเจนที่ท่านยอห์นได้ชี้ให้เราเห็นว่าความสว่างนั้นมีความสำคัญกับมนุษยชาติมีความสำคัญกับเราทั้งหลายอย่างไรนะครับในพระธรรมยอห์นบทที่3ตั้งแต่ข้อที่19ถึงข้อ21นะครับยอห์นได้บันทึกเกี่ยวกับความสว่างเอาไว้ดังนี้ว่า หลักการพิพากษามีอย่างนี้ คือความสว่างได้เข้ามาในโลกแล้ว แต่มนุษย์ได้รักความมืดมากกว่ารักความสว่างเพราะกิจการของเขาเลวทราม เพราะทุกคนที่ประพฤติชั่วก็เกลียดความสว่างและไม่มาถึงความสว่างด้วยกลัวว่าการกระทำของตนจะปรากฏ แต่ผู้ที่ประพฤติชอบก็มาสู่ความสว่างเพื่อให้เห็นว่าการกระทำของเขานั้นได้กระทำโดยพึ่งพระเจ้า คุณผู้ฟังครับและพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับอยู่ในพระธรรมเอเฟซัสนะครับบทที่5เราจะศึกษากันตั้งแต่ข้อ8เป็นต้นไปจนถึงข้อที่20นะครับพระธรรมเอเฟซัสบทที่5ข้อ8จนถึงข้อที่20มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เพราะว่าเมื่อก่อนท่านเป็นความมืดแต่บัดนี้ท่านเป็นความสว่างแล้วในองค์พระผู้เป็นเจ้า จงดำเนินชีวิตอย่างลูกของความสว่าง ด้วยว่าผลของความสว่างนั้นคือความดีทุกอย่างและความชอบธรรมทั้งมวลและความจริงทั้งสิ้น ท่านจงพิสูจน์ดูว่า ธรรมประการใด จึงจะเป็นที่ชอบพระทัยองค์พระผู้เป็นเจ้า และอย่าเข้าส่วนกับกิจการของความมืดอันไร้ผล แต่จงเผยกิจการนั้นให้ปรากฏดีกว่า เพราะว่าแม้แต่จะพูดถึงการเหล่านั้นซึ่งพวกเขากระทำในที่ลับก็ยังเป็นที่น่าละอาย แต่เมื่อสิ่งสารพัดที่ได้แสดงเปิดเผยออกโดยความสว่าง สิ่งนั้นก็ปรากฏแจ้ง เพราะว่าทุกๆสิ่งที่ปรากฏแจ้งก็คือความสว่าง เหตุฉะนั้นจึงมีคำกล่าวว่า นี่แน่คนที่หลับอยู่จงตื่นขึ้น และจงฟื้นขึ้นมาจากความตาย และพระคริสต์จะทรงส่องสว่างแก่ท่าน เหตุฉะนั้นท่านจงระมัดระวังในการดำเนินชีวิตให้ดี อย่าให้เหมือนคนไร้ปัญญาแต่ให้เหมือนคนมีปัญญา จงฉวยโอกาสเพราะว่าทุกวันนี้เป็นกาลที่ชั่ว เหตุฉะนั้นอย่าเป็นคนโง่เขลา แต่จงเข้าใจน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่าเป็นอย่างไร และอย่าเมาเหล้าองุ่นซึ่งจะทำให้เสียคน แต่จงประกอบด้วยพระวิญญาณ จงปราศัยกันด้วยเพลงสดุดีเพลงนมัสการและเพลงสรรเสริญ คือร้องเพลงสรรเสริญและสดุดีจากใจของท่านถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า จงขอบพระคุณพระเจ้าคือพระบิดาสำหรับสิ่งสารพัดเสมอ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา จงยอมฟังกันและกันด้วยความเคารพในพระคริสต์ คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้ครับพระธรรมเอเฟซัสในบทที่5ข้อ8ถึงข้อ20ที่เราได้อ่านผ่านไปนะครับสังเกตดูเนื้อหาในการเขียนของอาจารย์เปาโลผมสังเกตได้ว่าอาจารย์เปาโลกำลังต้องการที่อยากจะพัฒนาความเข้าใจพัฒนาการดำเนินชีวิตและวางรูปแบบที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนั่นหมายความว่าตอนแรกนั้นก็เน้นไปที่การประพฤติปฏิบัติการสำแดงตัวตนสำแดงความรักการระมัดระวังในการใช้คำพูดในการให้โอกาสและในการให้อภัยซึ่งกันและกันเมื่อเหล่าผู้เชื่อได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตเมื่อเขาอยู่ร่วมกันเป็นกายเดียวกันเสริมสร้างซึ่งกันและกันแล้วนะครับซึ่งในบทก่อนหน้านี้นะครับเป็นเหมือนกับการที่อาจารย์เปาโลได้ปูพื้นฐานการดำเนินชีวิตให้คนที่เชื่อในพระเจ้าให้บรรดาสาวกทั้งหลายสานุศิษย์ทั้งหลายผู้ที่กลับใจไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติก็ดีชาวยิวก็ดีให้มีพื้นฐานความเชื่อในการติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าในขั้นต้นไปก่อนและมาถึงตอนนี้ก็เริ่มพัฒนาการให้เข้มข้นและก็เติบโตมากขึ้นอีกก้าวหนึ่งซึ่งเรื่องการที่อาจารย์เปาโลสอนเขานั้นเน้นให้รู้จักตัวเองว่าพวกเขาเป็นความสว่างและเป็นลูกของความสว่างซึ่งเรื่องราวนี้เราได้เห็นแล้วนะครับว่าพระเยซูคริสต์เองได้บอกว่าพระองค์เป็นความสว่างเหมือนที่ผมได้อ่านไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับในพระธรรมยอห์นบทที่8นะครับว่าพระเยซูคริสต์ตรัสเองว่าพระองค์ทรงเป็นความสว่างผู้ใดที่เชื่อพระองค์นั้นก็อยู่ในความสว่างอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าคนที่เชื่อในพระองค์ปัจจุบันนี้เขาจะเป็นความสว่างได้อย่างไรอาจารย์เปาโลต้องการให้เขาเห็นและภาพอีกภาพหนึ่งซึ่งเราได้เห็นว่าการที่ ชาวเอเฟซัสดำเนินชีวิตตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั้นจะทำให้เขาเข้าใจได้ก่อนหน้านี้เขาอยู่ในความมืดคือไม่รู้จักพระเจ้าอยู่ในความบาปคือไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วแต่เมื่อเขามาพบพระเจ้าแล้วเขาเป็นความสว่างคือเป็นคริสเตียนอยู่ในความสว่างอยู่ในร่มพระคุณของพระเจ้าดังนั้นพฤติกรรมของคริสเตียนหรือความประพฤติการดำเนินชีวิตของคริสเตียนของเหล่าผู้เชื่อทั้งหลายจะต้องแตกต่างและมีความชัดเจนมากกว่าลูกแห่งความมืดหรือผู้ที่อยู่ในความมืดนะครับ หรืออาจจะกล่าวได้อย่างนี้ด้วยนะครับตามที่อาจารย์ยอห์นได้บันทึกไว้ในยอห์นบทที่3ตั้งแต่ข้อ19ถึงข้อที่21นะครับท่านได้พูดถึงว่าเรื่องความสว่างนี้เป็นเรื่องของการพิพากษา นั่นหมายความว่าความสว่างคือพระเยซูคริสต์คือข่าวประเสริฐคือความรอดใครที่ต้อนรับความสว่างก็อยู่ในความรอดใครที่ปฏิเสธความสว่างก็อยู่ในการพิพากษาที่เขาไม่ยอมรับความสว่างไม่ยอมรับพระเยซูก็เพราะว่าเขากลัวกิจการต่างๆของพวกเขาที่อยู่ในความมืดอยู่ในที่ลับจะปรากฏชัดนั่นเองนะครับส่วนผู้ที่ยอมรับพระเยซูคริสต์เขาก็เข้ามารับความสว่างและยอมที่จะเปิดเผยยอมสารภาพยอมจำนนว่าเขามีสิ่งที่ไม่ดีมากมายและรับพระเมตตาจากพระเจ้าให้อภัยและมีโอกาสได้รับการชำระเข้าสู่ร่มพระคุณของพระเจ้าเข้าสู่ครอบครัวของพระคริสต์ร่วมกันเสริมสร้างให้คริสตจักรคือพระกายของพระเยซูคริสต์มีสง่าราศีเพราะการดำเนินชีวิตของลูกแห่งความสว่างคือเราทั้งหลายเหล่าผู้เชื่อทั้งหลายที่เป็นความสว่างที่ชัดเจนให้พระสิริเป็นของพระองค์นั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวจะขอนำรายการนี้จากลาคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกๆท่าน สวัสดีครับ
อ่านพระคัมภีร์ทุกวันทุกวันจากบทนี้ไปถึงบทนั้นดังการบ้านของเรานักเรียนต้องฝึกตัวเองศึกษา ด้วยความภาคเพียรสำคัญตอนไหนขีดเขียน เพื่อเตือนไว้ในความจำ มีพระคัมภีร์นั้นเป็นเพื่อนกายไม่ว่าจะไปทางไหน ทางเหนือจดใต้ ออกตกก็ตาม ไม่ลืมเพื่อนเรา พระธรรมยามเตือนทุกยามแม้พบอุปสรรคขวากน้ำยังมีพระธรรมหนุนใจ อ่านพระคัมภีร์นี้แสนมีสุข หมดสิ้นความทุกข์ที่มันปวดร้าวโศกสาร ไม่มีทางไหน จะสุขใจเหมือนในพระธรรม ความจริงทุกสิ่งสร้างสรรค์ สวรรค์จะเป็นของเรา ให้พระคัมภีร์ฟังในใจเรา อ่านทุกคำย่ำเช้าก้าวไปพระธรรมนำพา ดังมีเพื่อนแท้ แก้ไข ปัญหานานา ฝ่าฟันก้าวไปข้างหน้า ชีวาถึงความไพบูลย์ อ่านพระคัมภีร์นี้แสนมีสุข หมดสิ้นความทุกข์ที่มันปวดร้าวโศกสาร ไม่มีทางไหน จะสุขใจเหมือนในพระธรรมความจริงทุกสิ่งสร้างสรรค์ สวรรค์จะเป็นของเรา ให้พระคัมภีร์ฟังในใจเรา อ่านทุกคำย่ำเช้า ก้าวไปพระธรรมนำพา ดังมีเพื่อนแท้แก้ไข ปัญหานานา ฝ่าฟันก้าวไปข้างหน้า ชีวาถึงความไพบูลย์